อันนี้เพิ่งได้มานะครับ เครื่องนวดเท้านะ จริงๆแล้วนวดเท้าได้นะครับ นวดน่องนะฮะ น่องเนี่ยครับได้ แล้วก็นวดตรง เหนือน่องขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ นอนนวดนะฮะ นวดมือได้นะครับ นวดมือได้ นวดแขนได้นะครับ เนี่ยมือเราสอดได้ใช่ไหมนวดแขนได้ แล้วก็มีโหมด 4 โหมดนะฮะในการนวดนะครับ มาพร้อมรีโมทนะฮะ มีปุ่ม ไอตัว ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะฮะ ก็มีโหมด Speed Direction นะครับตัวนี้รีโมทนะฮะ ใช้ดีฮะผมนวดมาสักระยะละ นะครับผมจะนวด เท้านวดน่องก่อนนอนนะครับทุกคืนนะ เพราะผมปกติผมชอบนวดเท้านะทีนี้ก็ไม่ต้องไปร้านนวดละ นะครับสบายสบาย เครื่อง1,000 กว่าบาทนะฮะตัวนี้ โอเคครับ